สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมิงน้องอานนท์เด้อพี่น้อง อยู่กับสองแม่ลูกก็อยู่ห้าน ขายเครื่องเหมือนเดิมพี่น้องเปิดตั้งแต่วันจันทร์ฮอดวันอาทิตย์เนาะ <laughs> เปิดทุกมื้อพี่น้องปิดสี่โมงแลง นี่ก็สามโมงปลายสี่โมงจะหน่อยก็สิได้ปิดห้านแล้วพี่น้อง อยู่สองแม่ลูกนี่แหละเฮา เบิ่งเด้อหมาน้อย เพิ่นนอนกับแมวเหมียว อ่าส่วนบ่าวกุ้งเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกพี่น้อง เพิ่นสิมาประมาณตอนค่ำๆพู้นแหละห้าหกโมงแลงเนาะ เรื่องหมาน้อยนอน น้องอานนท์กับแมวเหมียว อันนี้ก็เสี่ยวน้องอานนท์ <laughs> ตอบขักเนาะหมาน้อย เพิ่นหากันมาแต่ห้าน ปู่กับย่าเนาะเพิ่นไปลิ้นอยู่พู้น นอนคัก <laughs> สงสัยสิเมื่อย ไปลิ้นลัดเช้าพอแลงๆมาแล้วก็ อยากนมแล้วก็มาหาแม่ ตอนนี้ก็สามโมงปลาย อืม ไฟค่ำลงแรงเลยพี่น้องจนนั้นก็ค่ำแล้วเนาะเวลาผ่านไปไวเลยเนาะแป๊บเดียวเอง สิค่ำเลย จักหน่อยก็ได้ปิดห้านเลย นี่ก็ อัน เสื้อผ้าที่อันสมิงสั่งมาตอน ตอนนั้นก็ที่แรกอะมันหนาวนะพี่น้องเราสั่งมาตอนช่วงนั้นมันหนาวเนาะพอสั่งมาแล้ว บัดนี้พัด มันเริ่มบ่อยากหนาวแล้วเนาะขายก็บ่ค่อยดีพี่น้องเนาะ แต่ว่าวันก่อนน่ะก็ได้ขายไปอยู่สองโตวันก่อนนะ แต่บ่แน่ได้อัน เนาะเดือนหนึ่งเดือนสองบ่อาจจะหนาวก็ได้เนาะ แต่เสื้อผ้าเนี่ยก็ถือว่าแพรก็งามอยู่เลย มีใครสนใจบ่เนาะเสื้อผ้างามๆเนาะ แบบสมิงใส่นี่ อบผิวไปนำเนาะค่ะพอดีตอนนี้มีลูกค้าสั่งตำเข้ามาเนาะตำหมี่ ใส่ข้าวปุ้น <laughs> ก็เป็นแม่ค้าทางฝั่งด้านพุ่นแหละพี่น้องขาประจำเพิ่นสั่งกินนำสมิงตลอด ตอนนี้กำลังเกียมสิตำให้เพิ่นเลยกำลังลวกหมี่อยู่ ขาประจำสั่งมาว่าเผ็ดๆ <laughs> มากินเผ็ด เครื่องปกเลยพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ลวกเครื่องแรกแล้วสิมาตำต่อพี่น้อง แต่ละจ้าพี่น้อง ตำมาม่าใส่ขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้น เป็นลูกค้าประจำสมิงเพิ่นสั่งมาพี่น้องเผ็ดๆแล้วก็พากินกับ ไปเราสิไปส่งให้เพิ่นกันเลยคนละฝากทาง พอดีตะเวนสิตกดินแดดแดด สี่โมงปลาย <laughs> เป็นลูกค้าประจำเด้อพี่น้องในห้างเพิ่นก็คนละฝากทางกับห้างสมิงเนาะ เพิ่นอาสั่งซื้อน้ำสมิงตลอดดอก มาฮอดแล้ว มาละเด้อได้แล้ว <laughs> อ่ะกับผักเลยเก้าพันเด้
พอได้
มีข้าวจี่บ่มื้อนี้ สิซื้อให้อานนท์ก่อนนึง
เอาแม่บอก
นี่ทำมานะ
เอ้า นี่นี่
ตอนตอนเท่าไหร่นี่ฮะ
อันนี้เขาตัวยอเท่าไหร่ อันนี้ก็โต
เอาเงินทอนให้เพิ่นก่อนเนาะ
แล้วโต เงินทอนไหน
นะไอ้ใหญ่ ขอบใจขอบใจ เอาข้าวจี่ในก่อนหนึ่ง ซื้อให้อานนท์
จ้าจ้า
<laughs> ข้าวจี่แซ่บ จะขายยังไงมื้อนี้อันนี้อีอันนี้
ฮะ
ขนมเค้กบ่
เออ
อันนี้ขนมเค้กบ่นี่
เอาเอาเลย
อีหยัง
เด็กฮะ
อีหยัง
อันนี้เป็นหยังนี่ข้าวต้มมา
ข้าวต้มปิ้ง
เพิ่นมาเลาะขายเนาะก็อีอันนี้
ยอห่อส้มนี่อันน่ะตับ
ตับ อันนี้ห่อส้มอืม ยังหลายนะมื้อนี้เจ้า
อืม มันบ่เล่นยังบ่ได้หอบใด
ยังบ่หอมบ่เออจะได้ก็หมดสักแป๊บเดียว
อืม อืม
เจกับแจวเนาะมีแจวเนาะ
แม่โทรแต่โทรใจเงินทองแหละ
<laughs> ก่อนสิบสามพันเนาะ สิบสามเหรอวะ
อ่า แต่ทอดตัวเท่าไหร่
ของเฮาเนี่ยแปดพันเด้อ
เออ
อ่าสามสิบเจ็ดถึงบ่ ถอดนะครับสามสิบเจ็ด เนาะ ก่อนสิบสามเหรอวะ
อืม
เนาะ
กินไปเบิด
เอาไรเบิ้งจะได้ว่า
กินไปเบิดทุกอย่าง
<laughs> สามสิบ
ใส่อีกใบห้าพัน
สาม ลุบทึนได้ทอนผิดนี่ได้
ฮะ
<laughs> เอามาอีกห้าพันนี่เอา
เออตัวนี้ตับข้างใหญ่ๆอันนี้นะ
อ่า
ฮะ
อะไรเนี่ย
เอาไปไปพันหนึ่งนะ
ทุกแล้วเรียบร้อยบ่ บริสุทธิ์
ขอบใจ
บ่ โตะยังเท่าไหร่ก็โต
โอเค
ยังแปดยังแปด
ขอบใจเด้อ
มีอยู่บ่
กลับแล้วบัดนี้ มาส่งตำให้ลูกค้าพี่น้องแล้วก็ซื้อ อ่าข้าวจี่บางฟ้าให้น้องอนนท์ นี่มันของโปรดเพิ่นเนาะ ของโปรดน้องอนนท์ อ่ะกลับไป ถือว่าได้ปิดห้านเลยได้พี่น้องคำและสี่โมงปลายแล้วเนาะ ก็จะได้ปิดห้านเลยแล้วก็ หาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเห็ดอยู่เห็ดกินแรง อ่ะสำหรับคลิปนี้ซามิงกะจะได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องกะต้อง ขอขอบคุณขอบใจนะพี่น้องหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะทางช่องแม่หมิงน้องอนนท์เด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนสบายดี บ๊ายบาย